กับผมาพามาดูตรงนี้นะตัวนี้เรียกว่าบ้านฝ่ายเบรกนะผมจะพามา,เ,าเจอบุคคลคนหนึ่งที่น้อยคนอาจจะไม่รู้จักหลายคนอาจจะรู้จักเรา,เ,าเขามีอะไรเรื่องราวอะไรไงผมจะให้ชมนะเป็นหนึ่งเดียวทีเ่เกี่ยวกับบุคคลนะเ,เรื่องราวไร้จะพาให้ชมนะผมบ้านของมหากาไทายนะมหาการทายคือใครอะไรยังไงเดี๋ยวจะได้เห็นนะผม อันถึงวันก็เปนมาหาไตเต้นเต่ pues อังตยวม่อเยหมอก็ใครมีถึงวันหนหนเป็นหูมาหนอครับผมเดี๋ยวจะพามาชมนะที่ว่าพ่อครูสลาที่ว่าสักลายสักจันเต็มตัวหนึ่งเดียวในเชียงตุ้งนะผมเดี๋ยวจะพามาชมนะตอนนี้มาเยี่ยมบ้านเขานะเอออันน nah ี้เสือกะอันนี้เสืออันนี้เสือนอ สักมาเป็นตู้แล้วกนะคะดงออเป็นอานสาระสักมันนั่นที่เป็นไผ่อ่ะสาระสักเป็นไรอ่ะหลายอ่ะายพอสิบวล้กับ่สี่าสระใจวัาเท่ากับกาลุ่นเรอเออเอสข้าพ่ให้สังเกตนะบสาระสักแบบอ่โบราณเชงุงสักดิตัวนะผมก็ได้ยินที่เสียงว่าี้มาเจอของจริงนะอ๋อ ลาเนมวดสลาไหนดีก็ไปมันสมัยเหคนใครเห็นเคยคูหนอสลาฮับคู่ฮับคู่ไหนดีหนอแาะว่าคู่อะไรแก้การนั้นกก่เนอหลันเนะค่าคู่นี่สิบสามสลาอ๋อคู่สิบสามสราหนาคูเก้าคูป่าที่ตายเชอมนานคู่นั่นตายเชม้นาะอ๋อสเตี๋ยวกว่าม้วนเอีกานขายสิบอ๋อ พีจีแต่ตุ้มมาเลยมันนีโรคเลยเอาที่คนเขาเก่ยอายุยืนาว่นนถ่ายาอรักไม่ใช่แล้าวาลุกซุกหาจะแปนี่ถ่ายออมีกรายุืยาด้วยนะตออันนี้โบราณนะสักแบบโบราณท้ๆแต่นนนี่นะเอมาย้ำเป็นตุ้หนอสักหนออ๋อเป็นตู้เป็นตู้เฮ็ดมหาเฮ็ดมหาหนอ ค้ายินมหาอ๋อเจ้าจ้ว่ามหากระถายมหากระถายนะครับช่วยเสียงอ๋อโอเคโอเคมหากระถ่ายนั่นช่วยเสียงลงดังครับผมท่านก็ตอนนี้อาวุโสนะอายุเก้าสิบแปดหน่อเก้าสิบแปดแต่ว่ายังแข็งแรงนะแล้วก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามาตลอดแล้วก็มาท่านก็ยังเรียกว่าคล้ายๆอย่างสายเต็นยู่เนาะสายเต็นยุตกดับอ๋อมีลูกศิษย์ลูกหามา มานำยนอเป็นมาไว้ภาษานอตาต็ไปที่ยวสันายเห็นม้วล้อครับผมผีเนี่ยีเนี่ยกันซ้อเลยผีองนี่กกนหยูงกวนเออมีจิ้งทอยู่ของผังมันหนึ่งเลยก่อับับเอาอผี้อีก้่ี่าวสาราเมืองจิ้งุมีเขาคนเดียวนีอที่เป็นสาราบันเด้ๆเด็อะเนอะที่อื่นก็หันไม่ไปแข้มนี่นอ สระเก้าได้สระเก้าแต่น่ะน้อครับผมเนาะส้าสักทั้งตัวนะผมดำทั้งตัวนั่นเลยแค่น่ะแบบต้นสบายจริงๆของเขาบอกว่าเขาสักนี่ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มกราทำหมอกข้าเกลือกะเผาลูกกราทำมังว่าผมนี้เลยลูกโอ้ยกระทำมังว่าบังว่าป่ะนะอรูแสนั้นสมัยก่อนครูเออไม่เอาเจ๊เอาบ้านมึงน้อ ยางที่กี่แน่นอะโอนยางว่าจังหวัดเขา้าน้อยสอตัวน้ยางจอมตสี่ด่ายางยางดูกระถ่ายมานุ่งหนานในพมาต้องเสียงตีนมาแล้นนมาต้องใส่หน่อหน่ึว่าจะคืนมาหาสาใจแล้วนะฟ้าน้อยสองก็ต้องเลยฟ้าน้อย็ิซักและโบราณฟ้าน้อยฟ้าน้อยสองก็จ้ำกุน ลัดขึ้นมากัหนุนเขาว่าขึ้นกับต้องลังเจาอโออย่างตีนลูกมาเล่งรังย่างตีนลูกมาเล่งจะขอไกลๆหน่อยสมัยนั้นมันมีรถมีกาเนา้องย่างแล้วย่างกระเช้าย่างจีนเนี่ยยิบอคูากองคำเป็นมีอย่างไรหนุ่มย่างตีนเนี่ยโอเคโอเคโอเคโบราณโบราณจริงๆนะต้นฉบับนะฮะแล้วลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยันได้นอันเห็นแบบเขาไม่มีเลยก็เห็นหยู่จับเยี่ยมๆหน่อก็อันมาฮักฮักพูไปเต้นบปรึเนาะมีอยู่หน่อย เจียมตอไว้เลยมาฮากคูไว้ดีเดี๋ยก็ทำน้าดูน yes> uh. ี่่ะมากคูเลยเอาหลายปอกมาฮักคูนะเอาเอาเอาลูกซิดเอกมาฮักคูอ๋อสินเดียวกันสินเดียวกันีองก็นื้อเหมือนื้อหมาหกอื้อหมาหกชิ้นเน่อกเจียมขี้อ๋อ กำน้ำเลยว่าเท่ามะมีอย่างนี้ยอะไรกไม่ชินเลยอ๋อสมธรรมดาเนาะอืมอืมออันเขาจิมันอ่ากามีอะไรมันชิ้นพระพุทธเจ้าเยอะเลยรบเจ้าก็ใช่ใช่ใช่กอันของถ่วยเงอเงอฮกเนื้อหมาอันนี้มันถอยอ๋อ แล้วนี่อาจาบางคนคนกัมแล้วอันถามเจารย่แบบปกิณเข้างานซบนะเกี่ยวว่างานซพมันซักมันเกี่ยวก่าอจมันเลีวแต่้าไปงานซบมันปกิเข้าเกี่ยวว่ามันมาตั้งเยียว่าใครถามเกี่ยวอ่ะเงินเขาได้ทำรึก็มีเขาได้ทำเนี่ยอ บางคนณมาไปกินข้าวงานชุบสมัยก่อนนี่นะปฏิว่านี่บนฮับคูสักอันนั้นนี่งานชุบนี่เขาเนี่ยอาหารนี่มันพวกซานพวกเรียบด้านพวกงามกันอ๋อคล้ายๆถือนะมันเนสมัยนี้ถ้ามันงานชุปลีนกินเนี่ยกินในชั้นเล่นกินนะนอนอันนั้นอันนี้ฮับได้อยู่เนาะอ๋อ แต่ว่าไอ้ก็กรรมอย่างก็กามกามเอันเป็นพวกอันเป็นพกลูกพกเนื้อหมาเนื้อหมาเนื้อหมาเนื้อกว้าเนื้อไก่ที่ธรรมชาติมาเนาะของเล้งคนเล้งดก็นเนาะโอเคโอเคโอเคก็ทำได้กินเลยาะก๊อน้เลยนุ่เลยไุ่เลยอันนี้ที่เล่ใส่นีอ๋อนี่ันย่างไสักหน่งที กับผมตรงจะบัดจริงๆนะครับาชมนะผมมหาการท่ายนะเรียกว่าปรบมรูเห็นการสักดันสักลายนะผมอยู่เชิงตุ้งนะมันมีแบบมีวุ้นอ๋ออ๋อคำจีมันจี๊ดเจ้ามันโค้ อ๋อน้งเก็พิดหงใสอ๋อนาะกำนัากันนักเนาอ้องอืมอเอเถอะขนยุ่นย้อกันเลยกถึงินกันเอาสินมาถึงินกินกเอาเอาเท่าไม่เอ็นะเท่าไม่ยินนั่เท่าเอเทาไม่เินกว่าคือนลุงนานเลยกะไรกะนสาวยุ่นอย่างก็สาฉัก็ขุีเนี่ยันลุงนานเป็นมือทั้งสียงสินแ้วนั่น เสียงบอกมันก็้นนเออเสีงเนี้ยว่ะสาระสงสักการเเ็มจกนนอันนี้สักวุ่ันบอสมทิพนีรือมรอที่คอที่หัวสักหมดเป็นนใบหน้านะคนัจวุนสักหมดําำพืชนยางดลามูรู้ตั้งขมวินนี่ว่ะสักหตายนชุกขวินนะเสียงดังสะปงจุงมากรายไล้ตอนนี้ท่านอายุ98แนะแต่ว่ายังมีรศิษฐุถามาอยู่เรื่อยๆนะคับ เอากับเปียที่ไปเยน่ยมหนมือนะบาพนี้คือหนึ่งในดาวที่เขาชมาชมนะทำมือเชิงจุงน้อยน้อยน้อยคนนะที่จะรู้จักแนวนี้นะผมพามาชมนะาว่านจะหันใช้มือตัน้างในนู้นะมาค่ะมีันขอหลงไม่รมจีถูกพระผู้าโอลูกที่ยากถ้าเสยอาจานมาเี่แเดทยวกนพะบุญจจรองเกิดเรื่องหนังสักวงพระบุญไกล้ไปชุดดีสรกับสูไป่วยดีนี่เสร็จละเออเลยาสิงนี้ถ้าป้จิใจลับ ทราบภาพสินใจต้องมรอฉงที่ควาหายคนทั้งไหนเรามัเดเลยกตุวจเจีดีือตาเดียวตุกยังงเรามากตัน้ำม่ต่ทุกบุญจากายกที่ดดีสัปปะลูกาวีนิมุตโสปปะัปวาตุตไปละมันตุนี้มุตตวา ทปีกียวิว่าฉันรุสัพปะกบนฉันมาเจ็ะวะฉันตะโยสุขีตีคันบูเพระว่าอาชิวาตนาทีนิสันิสังอุทาภิสัโนจะตาลูทำจมี่อายุวทีอายุทีวันนังสุขควาลังมีสุนีกันลืขีจ้ราชีกได้หมีนีกินด